เขาไก่ตัวนี้นะ มันก็บ่ไหว
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซี พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง หาก็มาแต่เลี้ยงงัว มื้อนี้เอางัวเถิกน้อยขึ้นมาเฮือน
มันก็อยากเหลื่อมเนาะ
เหลื่อมแล้วกินห้ำกินหัวอาหาร บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเนาะ
บักมากินแล้ว
กินหมดซอง
เออ เนี่ย คันกินเบิดซองแล้วก็
ครึ้มฟ้าคะหน้าฝนพี่น้องเอ๋ย บ่ได้เมือเกี่ยวข้าวมื้อนี้ เนื่องจากว่าฝนสิตกพี่น้องเอ๋ย สบายดี
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
เช้าๆ นำกันเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน
เดี๋ยวก็มีแกงหอย ก้อยกุ้ง ส้มหมู
เถอะ ลองเบิ่งบ่ส้มหมู
ฮะ
ลองกินเบิ่งบ่ส้มหมู
บ่
<laughs> ถ้าแม่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันเจ็บมันปวดอยู่แล้วก็ไปกินแห้งสิไหนแล้ว
อ่อมหอย ก้อยกุ้งพี่น้อง ผักของเฮาเด้ ผักนางเลิศ แล้วก็มะเขือ นี่ก้อยกุ้งพี่น้องเนี่ย ป้าแบ่งให้ ก็กินกับ
ข้าวลุงเพิ่นใส่ตุ้ม
ปาด
เพิ่นได้ ผัวเพิ่นบ่กินแล้วเพิ่นเอาลงมาสู่กินอยู่พี้ เฮาผัดบ่ทันอยาก
กล้องเฮาคืออยากมืด
เจ้าพี่น้องเอ้ย ก็ผัดไป แต่เพิ่นยอให้
มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน สู่ผู้สู่คน
กินทั้งนั้น
ผักก็มีผักกันกองพี่น้อง แล้วก็ผักมะแข้งเนาะ แล้วก็อัน
เออ
ผักนางเลิศ พริกดิบคุยพี่น้องมา พี่น้องมากินข้าวเช้าสู่ผู้สู่คน มาเอ้ยมากินข้าวเช้านำน้องเด้อเนาะ
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อลูกเอ้ย เบิดทุกผู้ทุกคน พ่อตู้แม่ตู้
พ่อตู้แม่ตู้มากินนำเด้อ เพิ่นยังติดตามเฮาอยู่บ่ <laughs> ยังบ่ฮู้เนาะ แม่ตู้ก็ได้ มื้อน่ะเห็นเพิ่นโทรมาหลิ้นนำอยู่ หากบ่ได้รับสายเพิ่น สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกัน
มา มา มากินนำกัน มีแต่แนวแซ่บ
ๆ กุ้งนี่ก้อยดิบพี่น้อง <laughs> เนาะ ก้อยดิบกุ้งนี่ แต่ว่าส้มหมูนี่สุกแล้ว
เพิ่นเอามาให้ข่อยแล้วก็เลยบ่ได้คั่ว
เออ ดิบก็แซ่บ สุกก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผู้มักกินดิบก็กิน ผู้มักกินสุกก็กิน
ก็กินหอย
เจ้าบ่มักกุ้งบ่
กินอยู่
บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง ผักกันกองเฮาก็บู๊ย
มียานางบ่เนาะ
สวนเลย
ยานางมีบ่ เออ
กินข้าวนำกันเด้อ
มา มากินข้าวนำกัน ที่ยานางไว้
แม่ซื้อยานางเบิ่ง
บ่ทัน จะเก็บ เก็บ
เฒ่าแม่เพิ่นซื้อยานางไว้ ไปแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ แกงหอย
<laughs> ยานาง กินข้าวเด้อลุง
เด้อ กินข้าวเด้อลุงเอ้ย
ขี้คุยบ่ได้ยินครับ
คนหูเหิง
ก้อยกุ้ง โอ้ย คักก็ได้คักคักพี่น้องเอ้ย เหิงเลยบ่ได้กินก้อยกุ้งเนาะ เด้อ จวดมันจักบาท โอ้ มีพริกดิบอีก คักแน่นอน
นี่ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
จะน้อยเสียนั่นเนาะจ้ะ
แข้ง หาหมู่แล้วบาดนี้
มาใกล้หมู่ก็ฮ้องหาหมู่
ใบหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ลูกบดอยู่ในโรงสีเพิ่นน่ะ มันติดมานำข้าวสาร คันเฮาบ่ใบนี่ ยำ
เป็นหน่วยบักใหญ่เลย บ่แม่นสิน้อยนะ
ยำก็ลวกของ โอ้ย
ของจีกับบักตูนนี่หน่วยใหญ่
เผ็ดแข้ว
ของจีนิ่งน่ะหน่วยน้อย
ผักอีเลิศก็ได้ ใบใหญ่เลยเนาะ
งาม กินข้าวบ่อยากแซ่บ เดี๋ยวนี้จักแนวใด
เบิดแล้วบ่ยาบำรุงเจ้า
เบิดแล้ว
เออ
เบิดแต่เหิงน่ะ
บ่
ยาประดงก็สองมื้อแล้วเด้อบ่ได้กิน
เบิดหลายมื้อแล้วบ่
เบิดหลายมื้อแล้ว แต่ก่อนเจ้าบ่ทันเมือน่ะ เกี่ยวข้าวบ่ ก่อนหลายมื้อก็
อ้วนมาจกเตาอ้วน
ลงไส
ง่ายใจบ่
มันไผก็ลงหา
อ่อมหอยพี่น้อง มันจะหน่วยน้อย
ๆ มันพอดีจุ หน่วยใหญ่ก็บ่แซ่บ
หนูน้อยเมือเข้าโรงเรียนแล้ว หนูน้อย เมือกับแม่แต่เช้าพุ้น เมือเข้าโรงเรียน
ก็ได้แน่อยู่ แต่ว่ามันก็ได้
การเป็นหยังอ่านได้แต่กอไก่ขอไข่ฮอนห้องเงินน่ะนะ
เออ มันสิใกล้ก็ไปเรียกมันหรอวะ
ครับพี่น้องครับ
เรียบมันนะปึ๊กเลยได้แต่มันยังน้อย กลับมาไหนพ่อบอก เรียนไปป้องอีเรียนน่ะ เจ้าก็ป้อง ไอ้เลี้ยงก็ป้อง เบิกแต่เรียบผู้เดียว
บ้านห้วยเฮียนบ่เก่งพี่น้อง
จนออกเคยเฮียนบ่ได้
ใจตนมาอยู่ เฮียนหนังสือบ่ได้จนได้ออก
เคียดให้ฮอดนาครู <laughs> ว่าได้ครูฮ้ายเก่ง ฮ้ายเพิ่นมีแต่ให้ครูเข้าน้ำมักแตะ ตะกี้นะ
เป็นนั่นบ่
<laughs> น้องเพิ่นเชื่อมึงเหรอ
เลยออกซะบ่
ออกก็มันจบชั้นสิดอก มันก็ต้องว่าออกเบิ่งออกกลางปีละ เก่งแล้วมันจังได้ออก กับน้องนุ่งหลาย
จวดจ้าดพี่น้อง พริกดิบ
มันยังออกมาให้หยังวะ บ่ทันเป็น เฮาบ่ได้ไปไสดอกแม่ ไปแล้วพอไปฮอดกรุงเทพฯ
นางอ่านหนังสือบ่เป็น ไปฮอดกรุงเทพฯ บ่ได้ปะนุ่ยนะ
ไปนำหมู่นะ ไปตะบิดแม่นไปเมืองเชียงบ่
ไปเมืองเชียง
เมืองเชียงแล้วไป คือเพิ่นไปสองเทื่อเพิ่นบอก
ไปแล้ว แล้วมาแล้วก็ไปลำอีก แต่ว่าเพิ่นไปแต่ละเทื่อนะ อยู่ดนพี่น้อง ป้านุ่ยนะ
บ่ได้มาง่าย
เพิ่นบ่ได้มาง่าย เฮายังว่าบางเทื่อก็ไปบ่หลายเดือน เฮาก็มาต่อวีซ่าเนาะ ป้านุ่ยเพิ่นไปโดน ช่วงน่ะไปยังบ่ค่อยมีไผ
บ่ได้มีหยังเด้ตะกี้
ยังบ่ค่อยมีบัตรมีเบอร์ดอกช่วงนั้นเนาะ ไปงานเถื่อนช่วงนั้น แต่ช่วงหลังเฮาไปนี่ต้องได้เฮ็ดวีซ่าไป ถ้าบ่มีวีซ่าก็โดนนะ
บ่ได้แล้ว ไปเรียนคือกันนะ อยู่มาแล้วก็ เฒ่าแก่เขาเฮ็ดให้ จังว่าบ่ได้มา
ครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย จักสิมีจักมื้อพุ้นนี่ ชีวิตไปเนี่ย
นะ เดือนเพิ่นบ่หลาย เขาเลยเรียกไปแบบนี้
ไก่เขาเจ้ากระตาก เขาเจ้ากระตากนำกัน
จักมันตื่นอีหยัง
จักถ่วงเนี่ย เจ้าสิกินอยู่ก้อยกุ้งไหม
กินโลด
เอาคุยบ่ได้ครับ บ่กิน
แม่บ่มักปานใด
แม่บ่ค่อยมักกุ้งอันนี้
คันแบบว่าเต้นดงๆ มาแล้วจ้ำแจ่วนี่กิน
เออ ห่อผักจ้ำแจ่ว มักอยู่บ่เลยนะ
คันก้อยใส่แจ่วใส่หอมมันก็บ่อยาก
ถ้าแม่มักกินแต่กุ้งเต้นเพิ่นว่า
กุ้งเต้นมากิน คันกะขั่วมันสุก
เขาเจ้าใส่ตุ้มนี่เนาะ
ใส่ตุ้มนะน้องเนาะ ได้ เอาจนบ่อยาก เมียเพิ่นเอาลงมาสู่ซุมป้ากิน
โอ้
เดินเข้าไปกิน กินโลด ว่าของท่านอยาก
ไรห่วงเนาะ
แล้วถ้วยนี่นะ
อย่าฮ้องลูก อย่าฮ้อง กินยาแล้วก็ลง
เขาไปกินใบไผ่มันบ่กินบ่
กิน หาหมู่
งัวบ่เคยหนีหมู่
บ่เคยพากหมู่
หน้าเว้ย มันอยากเป็นเลข 7
คักคักน้องคัก
บ่ฮ้องลูก บ่ฮ้อง กินข้าว กินแล้วจังลง
กินข้าวแล้วจังลง
ปั้นข้าวได้มันกินอยู่
บ่กิน สักหน่อย
ทำไง
งัวบักกระโดนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สิบ่ค่อยใหญ่ดอกเนาะ นั่นไง
ใหญ่ หอยพอดีกิน
แซ่บบ่แม่
กินเบิดนะกว่าสองมื้อ
เบิดอยู่แล้ว เอา
อยากยังบ่กล้ากิน เดี๋ยวมันเจ็บจับ
แม่กินหมูบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปลากระซังกินบ่ได้ เป็ดเนาะ
ก็กินบ่ได้
สามแนว
ปลาหมักบานก็กินบ่ได้ ปลายางก็กินบ่ได้ ลูกหลานทางเฮือนคุณเขาผากมาให้ตะกี้นะ เขาว่าบาทนี้บ่ต้องผากมาให้อา
ได้ขายโลด
<laughs> ได้สุขายโลดว่ะ โอ้ย บ่เกตว่ะ ทั้งหลายอันได้ของแซ่บ ปลาแซ่บ แนวแซ่บ เดี๋ยวจะให้อาได้กิน อาบ่ต้องเป็นห่วงอาว่ะ กับปลายาง
กินบ่ได้เนาะ
บางบานบ่ต้องผากมาว่ะ เขาพอได้แต่ปลาหมักบานได้หลาย งามนะ
สดน้ำพี่น้องเอ้ย ก้อยก็มีน้ำ
สดรส โอ๊ย แม่งนั่นขบขา
ยุงอ่ะ ยามกลางเว็นก็มียุงอ่ะ
บ่ ต้องมา แม่งนะ
จวดจ้าดขนาดพี่น้องเอ้ย
หนูน้อยก็มักหอย
หักพริกเบิดสี่ห้าหน่วย แม่นบ่ ฮอดอยู่บ่เนี่ย สาม
โอ้
สี่หน่วย หน่วยที่ห้าบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เผ็ด
แต่ยอดขี้ม่อนมาแกงใส่น่ะแซ่บ ป้าดอนว่าเองมีอยู่เองหากลืมเพิ่นว่า ลืมมาให้โตไปแกง
คักๆ พี่น้องคัก
แมงวันบ่มาคบนะ สองเทื่อ
แมงวันมานำง่วงเนาะ
ยันแม่นใส่กระเหลือกง่วงหน่อยนะ
ครึ้มมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนกินข้าวก็ได้
มันยังสิลงอยู่นะฝนมัน มันขาวๆ อยู่
ลำลาไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
เบิ่ง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี